ธนาคารธกสเตรียมโอนเงินรอบที่สอง หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางมีข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารธกสมาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ ธนาคารธกสจะมีการเตรียมโอนเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการค่ะ ตามนโยบายของทางรัฐบาลรายละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมมีการโอนเงินไปแล้วจำนวน หกจุดห้า ล้านรายค่ะ เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท การโอนเงินนะคะก็เริ่มโอนกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยในส่วนของบัญชีที่โอนไม่สำเร็จนะคะคุณผู้ชมมีจำนวน สี่พัน รายค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบข้อมูลของท่านได้ที่ทางธนาคารธกสใกล้บ้านท่านทุกสาขาเพื่อเร่งดำเนินการนะคะคุณผู้ชมแก้ไขข้อมูล และจะมีการโอนเงินให้ท่านในขั้นตอนต่อไปค่ะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะคุณผู้ชมที่โอนเงินไม่สำเร็จในขณะนี้ค่ะบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว บัญชียังไม่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งท่านจะต้องมีการแก้ไขข้อมูลให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ เพื่อรับการโอนเงินรอบที่สองนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ซึ่งการโอนเงินจะมีการโอนซ้ำสามรอบนะคะคุณผู้ชม คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และก็ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ สำหรับผู้พิการนะคะคุณผู้ชม ก็จะต้องมีการแก้ไขข้อมูลให้เสร็จสิ้นนะคะ ตามกำหนดวันนะคะ วันสุดท้ายค่ะ คือวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะเป็นรอบสุดท้ายและวันสุดท้ายที่สามารถแก้ไขข้อมูลในการรับเงินของท่านได้นะคะ กรณีบัตรหมดอายุนะคะ บัตรผู้พิการหมดอายุ โอนเงินไม่ได้เข้าบัญชีไม่ถูกต้องนะคะ ต้องแก้ไขข้อมูลให้เสร็จสิ้นนะคะ กรณีที่โอนซ้ำผ่านไปสามรอบแล้ว ท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์หรือยังไม่มีการแก้ไขข้อมูล จะไม่มีการโอนเงินอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งทางรัฐบาลค่ะก็จะถือว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปนะคะ อย่าลืมแก้ไขข้อมูลของท่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อยกับการโอนเงินด้วยค่ะสำหรับคุณผู้พิการและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทครั้งนี้ค่ะ สามารถตรวจสอบข้อมูลในการโอนเงินหรือการได้รับสิทธิ์ของท่านได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่ายค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะคุณผู้ชมคือเว็บไซต์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ กรณีค่ะที่มีข้อมูลสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์กรมบัญชีกลางนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดหนึ่งแล้วก็กดห้านะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับผู้พิการค่ะคุณผู้ชมสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอความช่วยเหลือได้นะคะ ที่สายด่วนพมค่ะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ หรือติดต่อได้ที่ระบบ call center นะคะกรมส่งเสริมพัฒนาและความมั่นคงของคนพิการ โทรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ เจ็ดศูนย์หนึ่ง หรือว่า เจ็ดศูนย์สอง ค่ะ ทางนี้นะคะคุณผู้ชม ทางธนาคารธกสได้มีการโอนเงินให้กลุ่มเป้าหมายเต็มจำนวนเข้าบัญชีโดยตรงค่ะ และไม่มีนโยบายหักชำระหนี้หรือเรียกเก็บเงินค่าบริการอื่นใดทั้งสิ้นนะคะ หากมีข้อมูลสงสัยนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ซึ่งเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของระบบ call center นะคะคุณผู้ชมหรือติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสใกล้บ้านท่านทุกสาขาค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้ที่ได้บัตรผู้พิการนะคะคุณผู้ชมที่ได้รับวงเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทครั้งนี้ มีจำนวน สามแสน รายกันเลยทีเดียวค่ะ ที่จะต้องมีการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อรับวงเงินสด หนึ่งหมื่น บาทจากทางรัฐบาลนะคะ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลของท่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนการโอนเงินด้วยค่ะ ได้รับสิทธิ์กันแล้วก็อย่าลืมรักษาสิทธิ์กันด้วยนะคะ